สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการเข้ามาติวในกลุ่มของภาคขอนักทรัพยากรบุคคลของการสอบท้องถิ่นนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยผมติวมาแล้วประมาณ1ปีนะครับก็คือผมเปิดมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะครับปลายปี63เพราะว่าตอนนั้นมันมีกระแสที่ว่า เขาจะสอบกันแล้วทีนี้พอมันสถานการณ์โควิดมันระบาดนะครับมันก็เลยสอบไม่ได้ก็เลยเลื่อนนะครับก็เลยมีการติวกันมาเรื่อยๆนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับตอนแรกผมเปิดนะฮะค่าเข้ากลุ่มเนี่ย789 บาทผมให้หนังสือ1เล่มนะครับตอนนี้หนังสือหมดแล้วนะครับก็คือสามารถโหลดไฟล์ติวโหลดไฟล์เอกสารในกลุ่มได้นะครับผมขอค่าเข้ากลุ่มอยู่ที่450 บาทและก็ที่สำคัญในกลุ่มนี้เนี่ยมีสิทธิพิเศษหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นสอบเสร็จแล้วไม่ปิดกลุ่มนะครับไฟล์ติวไฟล์เอกสารไฟล์ข้อสอบต่างๆสามารถโหลดได้เต็มที่นะครับไม่มีจำกัดสามารถมาดูย้อนหลังได้ไม่มีจำกัดความรู้ที่เราได้รับจาก กลุ่มนี้ เอาไปใช้สอบในตำแหน่งในสายงานเดียวกันเนี่ยได้แทบจะทุกสนามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือคนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะให้พวกเราสมมติว่าเราเข้ามาในกลุ่มแล้วเนาะเราเข้ามาตรงนี้ฮะประกาศครับนะการพูดคุยหรือว่าประกาศนี้นะคลิกเข้ามาตรงนี้ครับดูทั้งหมดนะครับ ดูทั้งหมดปุ๊บพอเราคลิกเข้ามานะครับเราจะเจอหน้าแรกเลยนะครับโพสต์แรกจะเป็นสารบัญ ก็คือคลิปวิดีโอทั้งหมดในกลุ่มนี้ ติวมาตั้งแต่เดือนตุลาปี63จนถึงวันนี้มีทั้งหมดตอนนี้41คลิปนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าท้องถิ่นมันสอบเดือนธันวาจริงๆก็จะมีการไลฟ์สดอีกประมาณ 2-3 ครั้ง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสอบผ่านผมก็จะดูแลจนถึงสอบสัมภาษณ์เลยนะครับก็จะมีการเทรนให้อีกทีนึง นะครับก็จะมี สอนทั้งเนื้อหานะครับแยกเป็นเรื่องๆแยกเป็นข้อๆไว้แล้วก็สอนแนวข้อสอบเจาะข้อสอบมีข้อสอบเสมือนจริง3ชุดนะครับตั้งใจไว้จะทำ4ชุดแต่ว่าตอนนี้ทำไปแล้ว3ชุดโอเคไหมครับอันนี้ก็คือสารบัญทั้งหมดเลยนะครับและก็ต่อมาครับเลื่อนลงมาอีกเราจะเจอโพสต์ที่2ครับโพสต์ที่2จะเป็น โพสต์ที่ผม list เฉพาะคลิปที่มันสำคัญคลิปสรุปคลิปข้อสอบนะครับจะมีอยู่ประมาณ 7-8 คลิปนี่แหละนะครับก็คือทำให้คนที่ เวลาน้อยนะครับมาดูได้กระชั้นชิดก็คือมาดูได้จะเป็นคลิปติวสรุปทั้งหมด3ครั้งนะครับในคลิปติวก็จะมีไฟล์ให้เห็นไหมฮะ นี่ นะครับผมจะแนบไฟล์ไว้ให้ นะครับสามารถโหลดไปดูประกอบกันได้ นะครับ ก็จะทำแบบทุกอันเลยทุกไฟล์ทุกคลิปที่ผมสอนมีไฟล์ให้หมดทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับอย่างคลิปข้อสอบเนี่ยนะครับ100ชุดนี่นะ ก็จะมี แบบทดสอบออนไลน์ครับให้พวกเราไปฝึกทำว่า100ข้อเราประเมินตัวเองได้เท่าไหร่นะครับทำได้เท่าไหร่สมาชิกในกลุ่มนี้นะครับ นะต้องบอกว่าสมาชิกในกลุ่มนี้ข้อสอบ100ข้อเนี่ยบางคนได้80บางคนได้90คะแนนนะครับอย่างได้ไม่มากเนี่ยก็ประมาณ 65-70 คะแนนได้แน่ๆนะครับพอเข้าไปทำเสร็จปุ๊บก็จะมีคลิปวิดีโอสอนครับเฉลยนะครับเฉลยข้อสอบ โอเคไหมแล้วก็จะมี เอก PDF นะครับที่เป็นPDF สอนไม่ใช่สิ PDF ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย PDF ตัวเนี้ยให้นะครับ PDF ข้อสอบให้ เนี่ยครับ เอาให้เลยแนบเราสามารถโหลดไปดูได้เลยนะครับแล้วก็คลิปข้อสอบพวกนี้ก็จะมี หลายอย่างนะครับทั้งข้อสอบ100ข้อ3ชุดแล้วก็ข้อสอบ30ข้อบ้าง50ข้อบ้างนะครับ20ข้อบ้างสลับกันไปก็มีหลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับรวมๆข้อสอบที่เราจะได้รับในกลุ่มนี้เนี่ยมีผมว่าประมาณเป็นพันข้อนะครับเป็นพันข้อ นะครับต่อมาครับพวกเราจะเจอไฟล์ตรงนี้ครับที่เป็นไฟล์บรรยายนะฮะ ที่เป็นไฟล์บรรยาย ตรงนี้เนี่ยไฟล์บรรยายนี่นะครับจะเป็นทุกไฟล์ที่ผมใช้สอนเป็นไฟล์เอกสารไฟล์ข้อสอบทุกอย่างเลยอยู่ในไดรฟ์นี้ทั้งหมดเลยนะครับพวกเราสามารถที่จะปริ้นนะครับโหลดไปอ่านหรือว่าไปสอบหน่วยงานไหนอยากได้ข้อมูลตรงไหนสามารถเข้ามาหาข้อมูลได้เลยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นอันนี้ผมบอกไปแล้วเป็นชุดข้อสอบครับชุดข้อสอบ100ข้อมี3ชุด นะครับก็เหมือนประเมินตัวเองอะนะครับก่อนไปสอบ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้รับในกลุ่มนี้นะครับต่อมาครับ พอดูในตรงประกาศเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมา ตรงพูดคุยครับเราเข้ามาดูพูดคุยก็คือหน้าฟีดของกลุ่มครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งข่าวสารต่างๆครับ นะครับแล้วก็ผมก็จะลงแนวข้อสอบให้ นะครับอาจจะมีบางวันก็5ข้อ10ข้อบ้างนะครับแล้วแต่ว่างไม่ว่าง นะครับแล้วเกิดว่าผมไปเจอความรู้อะไรที่มันน่าสนใจผมก็เอามาโพสต์ในกลุ่มนะครับเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติม นะครับถือว่าโอเคแหละในอนาคตถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้มีคนสอบได้เยอะประสบความสำเร็จในการจากกลุ่มนี้นะครับผมคิดว่ากลุ่มนี้ในอนาคต การเข้ากลุ่มผมจะไม่ได้ใช้ราคานี้แล้วนะครับอาจจะปรับเป็นราคาไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ากลุ่มวันนี้ผมขอค่าเข้ากลุ่มอยู่ที่450 บาทแล้วก็โหลดไฟล์เอกสารต่างๆในกลุ่มได้โอเคไหมครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบข้อมูลการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถทักมาสอบถามก่อนนะครับหรือว่าทักมาขอดูคลิป ที่ผมสอนผมลงไว้ใน YouTube ประมาณ 4-5 คลิปเป็นคลิปตัวอย่างนะครับสามารถเข้าไปดูได้ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกลุ่มเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม